ฮัลโหล พี่อ้อขอบอกนอกสถานที่อีกแล้วค่ะ ทริปนี้จุดหมายปลายทางของเราที่ทะเลสัตหีบค่ะ ซึ่งเราก็นอนไปเช่นเคยนะคะ สโลแกนบ้านเราค่ำไหนนอนนั่นน้ำไม่อาบนะคะ เช้ามาเราก็จะหน้าตาสดใสแบบนี้เลยนะ เดินทางมาทั้งคืนขอแวะกินข้าวสักนิดนึงนะคะ จัดไปเลยลูกน้องอาร์ตี้ผู้หิวโหยนะคะ สภาพของนาง <laughs> จากนั้นพ่อกับแม่ก็ไปหาสถานที่ถ่ายรูปไลฟ์สด การดูแลสุขภาพกับอ้อเก้าเก้าให้เราดูแลนะคะ กดติดตามกันไว้ได้เลยจ้า ข้อดีของการทำงานออนไลน์คือทำงานได้ทุกที่แบบนี้แหละค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาหา location ทำคอนเทนต์ต่อนะ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ สถานที่เขาสวยมากเลยค่ะ ต้นไม้เยอะแล้วก็ร่มรื่นมาก มีสระน้ำด้วยนะคะ อากาศดีมากๆเลย แต่ว่าแดดแรงมากเลยจ้า ดูสิดูสิ เดี๋ยวพาดู location กันสักนิดนึงนะคะ ใครจะมาเที่ยวก็มากันได้เลยนะ แต่ว่าแม่ไม่ไหวแล้วตอนนี้ ขอไปหาตัวช่วยดีกว่านะคะ นั่นก็คือ กันแดดของเรานี่เองค่ะ โลชั่นกันแดดน้ำนมตัวนี้สุดยอดมาก บางเบาไม่เป็นคราบกันเหงื่อกันน้ำด้วยนะคะ วันนี้คุณพ่อก็เป็นการเป็นงานนะเนี่ยทำคอนเทนต์ S Lemon Tea ตัวช่วยคลายร้อนนะคะอ่ะเอากันแดดมาเสิร์ฟกันสักนิดนึง เพราะว่าดูจากสภาพแล้วไม่น่าจะไหวแล้วนะคะเนี่ย จากนั้นเราก็ถ่ายรูปทำวิดีโอกันสนุกสนานเลยค่ะอ่ะ เอาให้คุ้มนะมาทั้งทีนะ ถึงแดดจะแรงแค่ไหนเราก็ไหวค่ะ เอาเห็นไหม take แล้ว take อีกนะ เหงื่อไหลไคลย้อยกันไปนะจ๊ะ ดูคุณพ่อสิคะ แต่ยังไงก็ไหวได้อยู่ได้อยู่ แล้วเราก็ได้รูปสวยงามนะคะเนาะอ่า เอาไว้ทำงานต่อได้เลย ขอบคุณตัวช่วยของเราทั้งสองอันนะคะ แอดและ S Lemon Tree เดินทางกันต่อได้เลยค่ะ อี พี ต่อไปเป็นอะไรดูกันค่ะ